นี่ครับผมนะมาแล้วครับผมนะหยินหยางสามตัวเรียงกันมาแบบนี้ครับเราจะได้ทั้งหมดนะครับสิบ free spin นะครับ เราไปดูกันครับผม ครับกราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเฮียสองดอกจิกนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม แพนด้า นะครับให้ดูนะฮะกับทุน หนึ่งพัน บาทครับผมจะเริ่ม bet นะครับเริ่มต้นที่สิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้มันจะแตกให้เราหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับก็สามารถนะครับทักเข้ามาได้นะครับทาง ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะสมัครแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนำไปเล่นได้เลยนะครับแล้วก็มีสูตรสแกนสล็อตนะครับให้ใช้ฟรีตลอดชีพด้วยนะครับ โอ้โหมาครับผมนะฮะรอบนี้มาแปดสิบสองบาทนะครับ การเข้า free spin ของเกม แพนด้า นะครับถ้าหยินหยางนะครับมาเรียงกันนะฮะแบบนี้ครับแบบเมื่อกี้นะครับเรียงกันมาสาม สามตัวนะครับเราจะได้สิบ free spin นะครับไปดูว่าวันนี้เราจะมีโอกาสเข้า free spin หรือเปล่านะครับกับทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นการซื้อ free spin นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับนี่ผมลองซื้อไปที่ สิบ free spin ครับโอ้โหได้มา แปดสิบเอ็ดบาทหรือเปล่านะครับใช่ครับผมนะแปดสิบเอ็ดบาทนะครับซื้อไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวซื้อให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้โหรอบนี้ โอ้โหรอบนี้ซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแตกมาเก้าบาทนะครับ อย่างนี้ไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเราปั่นเองดีกว่านะครับ นี่ครับบาร์ต้องมานะครับโอ้โหยังไม่มาครับขาดไปหนึ่งตัวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับนะครับช่อง เฮียสองดอกจิกด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแนะนำการเล่นสล็อตนะครับว่าเกมไหนที่จะมีโอกาสแตกหนักที่สุดนะฮะ แต่ตอนนี้เกมแพนด้าหมดไปเกือบสี่ร้อยบาทครับยังไม่มีอะไรมาให้เราเห็นนะครับเพิ่มเบ็ดไปที่ยี่สิบบาทลองดูครับโอ้โหขาดอีกหนึ่งตัวฮะ ยังไม่มาเลยครับผมนะ scatter ของเราครับ ตัวหัวแพนด้านี่จะเป็นตัวคูณนะฮะเหลือตัว Y นะครับผมนะมันจะเป็นการคูณเงินให้เรานะครับ มาครับผมสามสิบหกบาทครับ เจ็ดสิบแปดบาท ยังไม่มีอะไรหนักๆให้เราเห็นนะครับโอ้ย หนึ่งพัน บาทตอนนี้หมดไปแล้วครับเกือบห้าร้อยบาทครับ ยังเงียบอยู่ครับมาครับโอ้โหหนึ่งร้อยสิบหกบาทครับ มาอีกเจ็ดสิบบาทครับ เงียบไปแล้วครับผม ไปกันต่อครับ อย่างนี้ยังไงเอ่ยได้เท่าไหร่ครับแปดสิบสี่บาทครับผม นี่ครับผมนะมาแล้วครับผมนะหยินหยางสามตัวเรียงกันมาแบบนี้ครับเราจะได้ทั้งหมดนะครับสิบ free spin นะครับ เราไปดูกันครับผมนะว่าเกมนี้นะครับเมื่อเข้า free spin แล้วนะครับจะมีโอกาสนะครับแตกมากแค่ไหนนะครับหรือจะแตกให้เราเยอะหรือเปล่านะฮะ ไปดูกันครับ ของให้มันล็อกหัวแพนด้าไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าตัวหน้าแพนด้าเนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่มนะครับจำนวนเงินให้เราหรือมันสามารถคูณนะครับให้เรา ได้จำนวนเงินนะครับเยอะมากขึ้นนะครับยิ่งได้หลายช่องนะครับมันก็ยิ่งคูณให้มากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคูณให้เห็นนะครับ ยังไม่เข้า big win เลยนะครับ อย่างนี้เข้าหรือเปล่ามาแล้วครับผมนะ big win แรกของเกมครับ มาที่รางวัลรวมหมดสามร้อยเก้าสิบบาทครับ โอ้โหรางวัล mega win ครับ mega win โผล่มาให้เห็นแล้วครับไปดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ไหลไปที่ เกือบเกือบหกร้อยบาทแล้วนะครับ ไปนะฮะหกร้อยบาทครับโอ้โหไปที่ หนึ่งพันสิบสอง บาทครับโอ้โหมาอีกหนึ่งดอกครับผม มีรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วครับโอ้โหล็อกอีกหนึ่งหัวครับ ไปดูครับอีกหนึ่ง free spin สุดท้าย big win ครับผมรอบสุดท้ายครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับก็ถือว่าวันนี้เราได้กำไรมาหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับกับทุน หนึ่งพัน บาทนะครับก็เป็นว่านะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมไหนให้ดูนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ